สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ เม็ดอีหยังกินเนาะพี่น้องบ่แม่นแต่เช้าแต่เช้าเด้อ บ่ายโมงกว่าแล้วเพราะว่าวันนี้วันจันทร์เนาะ เอ็มม่าเลิกเรียนจ้ะเลิกเรียนบ่ายโมงก็เลยนึ่งข้าวเหนียวให้ลูกกินจ้ะ กินข้าว เป็นข้าวเที่ยงนั่นแหละเนาะ โอ้ย อีกทัพพีอันนึงอ่ะ มันไม่มีจ้ะเพราะว่ามันอยู่ในหม้อข้าวเจ้าอันนั้นมันจะไม่ค่อยติด ข้าวเหนียวเราไม่ค่อยจะติดทัพพีเท่าไหร่เนาะ ทำอะไรให้ลูกให้ผัวกินเนาะวันนี้ ชีวิตแม่บ้านของเราแต่ละวัน กินข้าว ข้าวโรยเกลือเนาะ ข้าวโรยเกลือ บ้านเราแบบ ติดแล้ว อากาศก็สลึมสลือเหมือนเดิมจ้ะ บอกว่า 3-4 โมงแลงจะมีฟ้าร้องมาสั่น วันเนี้ย ชีวิตแม่บ้านของ แม่เอ็มม่าเนาะจ้ะเนาะก็บ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะเฮ็ดแต่แนวกินจ้ะพี่น้องเอ้ยอันนี้อันหมูยอเอามาจากบ้านน้ำหวานจ้ะเอามา คิดว่านำเข้าของคิดว่าของประเทศเวียดนามได้จ้ะเนาะอ่านบ่ออกดอกแต่ว่ามันเป็นภาษาเวียดนามภาษาอังกฤษก็มีอยู่แต่ว่าค้านอ่านแต่ว่าแซ่บได้ยี่ห้อนี่โอเคอยู่ อันมันมีอันเอ็นมีอย่างนั้นเนาะจ้ะขึ้นชื่อว่าเอ็นเนาะจ้ะก็แซ่บเบิดนั่นล่ะ <laughs> อันเบิ่งอันหุ่นคนเฮ็ดเลยเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตของแม่บ้านไม่ได้ทำงานจ้ะผัวรักผัวหลงผัวให้ทำกับข้าวอย่างเดียวอยู่บ้าน หั่นเสร็จแล้วจ้าหมูยอ หมูยอน้ำหวานเอามาให้ เอามาจากบ้านน้ำหวานเมื่อวานนี้จ้ะว่า วันขึ้นปีใหม่ว่าจะทำกินแต่ว่าไม่ได้ทำเพราะว่าอาหารมันหลายจ้ะเลยบ่ได้เฮ็ด น้ำหวานเอาหมูยอเอาผักเอาหมูสับเอาทุกอย่างเกี่ยวกับยำมาให้จ้ะ
แม่ว่าขึ้นปีใหม่
โอ้ ขึ้นปีใหม่สิโอ้ยเนาะขึ้นบ้านใหม่ เว้าเจ้าของเว้าพี่ยังบ่รู้เรื่องอยู่เลยจ้ะพี่น้องแม่นเนาะขึ้นบ้านใหม่มันขึ้นปีใหม่ <laughs> หั่นหอมไม่ใส่ยำนะจ๊ะ แล้วแต่จะหั่นขวง หั่นยาวได้หมดจ้ะ เอาที่มักเนาะ เหมือนเวลาเราทำ OA ทำ OT กับคุณสารนะจ๊ะ ด้านไหนก็ได้หมดเนาะ <laughs> โอ้ยคือบ่งามแท้อันนี้ ฝรั่งเขาเรียกหอมแดงเนาะแต่แม่เอ็มม่าเรียกมันจะแดงได้ไงมันสีม่วงอะสีม่วงมันเล็บแม่เอ็มม่าอยู่ที่ว่าม่วงเข้มม่วงจืดม่วงกลางเนาะจ้ะแม่เอ็มม่าก็เลยเรียกหอมม่วงนะจ๊ะ ก็จะมี เซเลอรี่แล้วก็ขึ้นช่ายฝรั่งเนาะแล้วก็ต้นหอมแล้วก็ ผักชีไทย ตำเสร็จแล้วนี่พริกกระเทียม กำลังทำยำอยู่ดีๆยังไม่เสร็จจะเห็นคุณสาบอกว่าจะตัดหญ้าแม่เอ็มม่าก็เลยออกมาถ่ายคุณสาตัดหญ้าก่อนจ้ะแต่ว่าก่อนจะไปถ่ายคุณสาก็ให้ถ่ายดอกโบตันที่สวยงามๆก่อนเลยจ้ะงามคักงามแน่ช่วงนี้บานดอกโบตันบ้านแม่เอ็มม่าก็จะมีสีชมพูแล้วก็สีขาวแล้วก็มีสีบานเย็นมาพี่น้องแต่ว่าสีขาวนี่จะร่วงช้ากว่าเขาจ้ะ ส่วนดอกอันนี้เห็นเขา search กันดูเขาบอกว่าเป็นดอกมะลิด้วยจ้ะจัสมินว่าซั่น อันนี้เป็นของสมบัติของแม่ย่าเหมือนเดิมนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเขาเสียชีวิตแล้วเขาไม่เอาไปด้วยนะจ๊ะเนาะ <laughs> แม่มาก็เลยได้เชยชมความงามจ้ะต้นนี้จะเป็นดอกใหญ่สวยสีขาวแต่ว่าหอมน้อยนึงจ้ะอีกพุ่มหนึ่งอยู่โน่นอยู่ติดกับ ที่ใกล้ๆข้างล่างใต้ถุนบ้านแม่แอม่าอันนั้นจะดอกเล็กแต่หอมมากจ้ะหอมแบบคือดอกมะลิบ้านเขาเลยแต่ว่าถามว่าทำไมมันไม่เหมือนดอกมะลิบ้านเรามันก็มีหลายสายพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ หอมหอมมากๆคุณสาก็ตัดหญ้าอีกแล้วจ้ะเพราะว่าฝนจะตกกลัวฝนตก ไม่ว่าคุณสาจะขับไปทางไหนจะซ้ายหรือขวา ศรีภรรยาก็ต้องตามไปด้วยนะอ่อนซ้อนผัวจ้ะ ก็ต้องมาแอบดูด้วยว่าคุณสาเขาจะตัดโดนต้นไม้โดนดอกไม้สวยๆของแม่แอมม่าหรือเปล่าประมาณนี้แหละจ้ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณสาด้วยจ้ะ เนี่ย อันนี้ดอกจัสมินต้นนี้ก็คือจะดอกเล็กจ้ะ สวยไม่เท่าดอกใหญ่เมื่อกี้ แต่ว่าเขากลิ่นจะหอมมาก หอมแบบหอมโหยหวนเลยแหละจ้ะ หอมแฮงอีหลี อยากให้ได้กลิ่นจังเลย คนอยู่นอกจอนะ แต่คงไม่ได้กลิ่นเนาะจ้ะนะ เป็นไปไม่ได้ <laughs> ดอกอันนี้หอมหอมจ้ะพี่น้อง ดอกสีเหลืองๆนี่หอม หอมแบบ หอมคล้ายๆดอกอะไรนะ จะว่าคล้ายๆดอกสะเลเตกะบ่แม่นไหม หอมคล้ายๆดอกพุดซ้อนบ่พี่น้อง หอมโหยหวนมาก ชวนดม อันนี้เริ่มร่วงแล้วจ้ะ อันนี้อยู่ในร่ม ร่วงยังไม่หมด อันนี้อยู่นอกร่ม แล้วก็โดนแดดเต็มๆจ้ะ ร่วงจะหมดแล้ว ไปทำยำต่อ คุณสาบอกว่าฉันจะตัดหญ้านะ ฉันกลัวฝนตกว่าซั่น เพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกว่า 3-4 โมงเย็นเขาบอกว่าฟ้าจะร้องเนาะ เต็มแล้วก็เอาไปทิ้งได้จ้ะ คุณสาน่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ อันไหนที่อันหนักๆไม่ให้เมียทำเลยอ่ะ <laughs> แดดออก ออกไปข้างนอกแป๊บเดียวเอง ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง นี่แหละแดดนอร์เวย์ ถ้าเกิดว่าได้แดดแล้วคือร้อนมากๆเลย คุณสาตัดหญ้ายังไม่เสร็จอยู่ โอ้ย เดี๋ยวก็ครึ้ม เดี๋ยวก็แดด วันนี้ก็ได้ แต่ก็ยังดี ยังแดดให้อากาศดี 2 วันเนาะ ได้เวลายำแล้วนะจ้ะ ยำนี้เขาบอกว่าถ้าใครจะยำอร่อยต้องปรุงน้ำ ปรุงอร่อยก่อนว่าซั่น จักมันสิแซ่บบ่แซ่บแล้วเนาะ ใส่น้ำตาลน้องชู เกลือน้อยหนึ่ง โอ้ น้องชูนี่น้ำหวานใส่ไม่เยอะนะ น้ำหวานว่า <laughs> เดี๋ยวน้ำหวานก็มาดูคลิปจะว่า ฮ้อนฮ้อน เปลี่ยนเสื้อแล้ว เสื้อตัวนั้นมันหนา อันนี้น้ำกระเทียมดองแล้วจะดองเอง น้ำหวานเลิกงาน 3 โมง 45 จ้ะ จะมากิน กินแล้วก็จะไปประชุมผู้ปกครองต่อ แม่มาต้องรีบทำ อ๋อ ลืม บ่ทันได้บีบมะนาวเลย โอ้ย ซิมแล้วมัน เปรี้ยวหวานว่ะ แม่มาไม่ชอบหวานเด้อ อันนี้ไม่ใส่หมดกลัวน้ำหวานเผ็ดได้แม่เอม่าจะใส่ของแม่เอม่าต่างหากเด้อ ไม่เผ็ดหรอกพี่น้องเพราะว่า อันนี้มันหลายอยู่ใส่เบิดรส หมูยอวุ้นเส้น วันนี้ไม่มีปลาหมึกแล้วจ้ะไม่มีปลาหมึกไม่มีกุ้งไม่มีอะไรโอ้มีไอ้นั้นอยู่เนาะมีปูอัดเนาะแต่ไม่ทันแล้วจ้ะไม่ทันรอบหน้าก่อน อันนี้ วุ้นเส้นแช่น้ำด้วยจ้ะแช่น้ำแล้วเราก็มาลวกแล้วจ้ะนะมาก นิ่มหน่อยนิ่มหลายกะแล้วแต่จะกะเอา ใส่วุ้นเส้นแล้วนะจ้าลวกเสร็จแล้วจ้าว้ายลูกวุ้นเส้นสิบหลายป่ะเนาะ แต่ว่าคนสวยอ่อยมักวุ้นเส้นเนี่ย ซิมแล้ว ไม่รู้เป็นยังไงจ้ะที่แรกแซ่บอยู่ ตอนปรุงใหม่ๆพอใส่เส้นแล้วมาปรุงอีกโอ้ ไม่แซ่บเลยทีนี้ <laughs> อุตส่าห์กินเอาเด้อน้ำหวานเลย ใส่เส้นเยอะแล้ว เลยไม่อร่อย กินอิ่มแล้วจ้าน้ำหวานแวะมาแล้วอันนี้แม่มาแยกแต่วุ้นเส้นมาให้พี่ออยด้วยจ้ะเพิ่นมากินเส้น บอยน้ำหวานห่อก็ไม่ห่อไว้หนูจะกลับไปกินน้ำยาขนมจีนหนูอยู่ยังไม่หมดว่าซั่น แม่เอ็มม่าก็ต้องตำพริกใส่ใหม่จ้ะเพราะน้ำหวานไม่กินเผ็ดเนาะปลานี่ก็อบนานเกินขม คุณสาก็ตัดหญ้ายังไม่เสร็จอยู่ เดี๋ยวจะออกไปเล่นข้างนอกก่อนนะจ้าแดดอากาศดีๆเดี๋ยวแดดบดแดดครึ้มไม่ได้เล่น เป็นกำลังใจให้คุณสาหน้าบ้านตัดหญ้าที่หน้าบ้านเมื่อกี้นะจ๊ะปัจจุบันก็จะมาเป็นกำลังใจหลังบ้านนะจ้า ที่จริงตรงหน้าบ้านตรงหลังบ้านตรงเนี้ยตัดไปแล้วจะประมาณก่อนที่แม่แอม่ามาเนาะได้3 วันเขาก็ตัดจ้ะทีนี้ไม่มีเวลาตัดหน้าบ้าน วันนี้มีเวลาตัดหน้าบ้านก็เลยตัดหลังบ้านอีกรอบนึงจ้ะอากาศสุดยอดมากๆเลย ท้องฟ้าก็สีสวย เอ็มม่าไปเล่นกับมาตาว่าสั้น แม่เดี๋ยวขี่สกูตเตอร์ไปเล่นกับมาตาก่อนนะมาตาก็จะขี่พอมาตากับ12 ปีจะขี่สกูตเตอร์ได้แล้วถ้ายังไม่12เขาไม่อนุญาตให้ขี่คือว่านั่นแหละเนาะที่แม่เอ็มม่าบอกอะ คุณสาตัดหญ้าเสร็จแล้วจ้ะขึ้นไปกินข้าวแม่เอ็มม่าก็ทำกับข้าวให้ทีนี้ต้องรีบลงมาทำสวนเพราะว่าอย่างฝนจะตกอีกแล้วจ้าเพราะว่าเมื่อกี้แดดเปรี้ยงๆฝนจะตกเนาะ ทำยังไงดีจะทำสวนได้ถึงครึ่งชั่วโมงไหมนี่ ตัด แปลนแล้วเด้อข้างหน้าก็ตัดเสร็จแล้วข้างหลังก็ตัดเสร็จแล้วนี่ โอ้ มืดฟ้ามัวดินมาแล้ว ฝนจะตกฟ้าจะร้อง ฟ้าจะแลบด้วยวันนี้เขาบอก ทั้งอยากถ่าย ลูกพรุน ทั้งอยากดู ทั้งอยากทำสวนทั้งกลัวฝนตกนะจ๊ะโอ้ยฝน ลูกพรุนดกมาก ไปทำสวนต่อเราว่าจะไปซื้อดินนะเนี่ยวันเนี้ย ตอนเนี้ย ดินก็ยังไม่ไปซื้อ5 กระสอบ200จ้ะ ชีวิตแม่บ้านเนาะจ้ะไม่ว่าจะเป็นเมียไทยหรือเมียฝรั่งเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำงานเราอยู่บ้านแล้วก็จะถากถางหญ้าซักผ้าซักแพรซักผ่อนอะไรประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะทำกับข้าวล้างถ้วยล้างจานก็ว่าไปถึงจะมีเครื่องล้างจานที่นอร์เวย์แต่อันไหนที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆเป็นหม้อแหกแตกกระโปะกระทะสิกระล้างมือเนาะจ้ะเนาะมันบ่ล่ะเฮาเพราะว่าเขาเครื่องอันซักเครื่องล้างจานมันเปลืองพื้นที่จ้ะ มาจ้ามาหยุ่มหญ้าช่วยแหน่หยุ่มหญ้าหยุ่มหญ้าบ้านแม่มาก็เรียกว่าลกหญ้าด้วยจ้ะลกหญ้าภาษาไทยก็ถอนหญ้าบอกงี้จ้าก็แล้วแต่ว่าสิเรียกอย่างแต่ละท้องถิ่นเรียกบ่คือกันนะจ้ะขอให้มันแปลนแปลนนี่ก็คือขอให้มันโล่งขอให้มันสะอาดได้จ้ะน้องฮาวายให้มันแบบโล่งอ่ะไม่ใช่สะอาดนะขอให้มันแปลนนั่นแหละจ้ะ
ปวดเอวปวดเอว
อธิบายยากได้บางครั้งนะไทยกับลาว
เนี่ย ต้นสะเดาฝรั่ง สะเดาฝรั่ง อันนี้ว่าจะปลูกผักบุ้งเนี่ย ยังไม่มีเวลาไปซื้อดินเลยจ้ะ จะฝนตกแดดออกบ่เนี่ย เสร็จแล้วจ้ะข้างหลังนั้นเสร็จแต่ว่ายังไม่ได้เสร็จดีหรอกจ้ะแต่พอแล้วเพราะมันไม่มีร่มเนาะเดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันฝนตกเดี๋ยวมันเปียก ทำตรงร่มนี่นะจ้ะไม่เปียกหรอก บ่าวสำน้อยบ่เนาะ ขับรถเปิดเพลงนี่ บ่าวสำน้อย โอ้โหย ฝนตกแดดออกเดี๋ยวนี้คอยดูลุงด้วยจ้ะลุงกินน้ำได้บ่นี่เหมือนบ้านเราถ้าฝนตกทั้งฝนตกทั้งแดดออกในเวลาเดียวกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะได้รดน้ำ ฟักทองพวกผักกาดพวกอะไรนั่นเนี่ยเห็นไหมนี่ดินมันแตกเหิบแล้วเนี่ย ไม่ได้รดเพราะมันแดด2 วันเนาะ อันนี้ผักกาดกาดขาวเห็นไหมนี่ผักกาดขาวขึ้นแล้วจ้ะขึ้นแล้วเกิดแล้วโอ้จะได้รดแล้วนะเนี่ย ส่วนอันนี้ถอนออกก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยจ้ะอุ้ยทั้งแดดทั้งฝน เห็นว่าจ้าพอเราตัดหญ้าเสร็จก็สนามเราก็โล่งสวยเตียนเนาะจ้ะเนาะ น่านอนเล่นเนี่ยคุณสาแบบน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ย หอบแหกๆเลย ตัดแล้วก็แปลนงามเรียบสวยเด้อจ้ะ สนามหญ้าหน้าบ้านนี่ เขามาตัดหญ้าข้างทาง ในเวลา 4 ทุ่มกว่า เพราะว่ามันแจ้งเนาะ ตัดหญ้าข้างทาง จะมา 4 ทุ่มกว่า จะมา 5 ทุ่มเลยเนาะจ้ะคุณ <laughs> ขอบคุณที่มาเบิ่งนะจ้า บ๊ายบายจ้า